แต่เมื่อข้าพเจ้าเห็นว่าเขาไม่ได้ประพฤติตรงตามความจริงของข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าจึงว่าแก่เคฟาสต่อหน้าคนทั้งปวงว่า ถ้าท่านเองซึ่งเป็นพวกยิวประพฤติตามอย่างคนต่างชาติซึ่งไม่ได้ตามอย่างพวกยิวเหตุไฉนท่านจึงบังคับคนต่างชาติให้ประพฤติตามอย่าง พวกยิวเล่า เหตุการณ์ตอนสั้นๆนี่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าคิดนะครับ อาจารย์เปาโล แม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องของเปโตร มาเชื่อพระเยซูคริสต์หลังจากเปโตร อาจารย์เปาโลเห็นว่าสิ่งที่ผิดอาจารย์เปาโลว่าต่อหน้าว่าเปโตรต่อหน้าเลยครับ ท่านเปโตรคือเรียกว่าเคฟาสนะทำไมท่านทำแบบนี้ สิ่งที่ทำให้เปโตรขาดความมั่นใจนะครับในการที่จะอยู่ รับใช้พระเจ้าก็คือเขาขาดความมั่นใจเพราะว่าเขากลัวถูกตำหนิ เห็นไหมครับว่าเวลาที่คนในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยมาหาเปโตรและเปโตรกำลังนั่งกินข้าวกำลังนั่งคุยกับคนต่างชาติเปโตรก็ตกใจเลย เลิกกินเลิกคุยและหลีกออกมาและแถมยังพาคนอื่นๆออกมา อาจารย์เปาโลจึงต้องบอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูก เราขาดความมั่นใจเพราะอะไรครับเรากลัวคนตำหนิกลัวคนวิพากษ์วิจารณ์กลัวเสียผลประโยชน์ตำแหน่งของเราไป และนี่คือสิ่งที่น่าคิดนะครับ ความเชื่อของเราต้องยืนหยัด ความเชื่อของเรา ต้องมุ่งมั่นในสิ่งที่พระเจ้าให้แม้ว่าเราจะมีต้นทุนน้อยแต่เมื่อเราอยากจะทำบอกพระเจ้า ความเชื่อของเราจะต้องไม่กลัวคนตำหนิไม่กลัวเสียผลประโยชน์ไม่กลัวเสียตำแหน่งเพราะว่าทำไมเรากำลังทำในวิธีที่พระเจ้าให้ทำ โมเสสก็หนึ่งเปโตรก็หนึ่งคนสุดท้ายนะครับคุณอย่าคิดว่าอาจารย์เปาโลก็เก่งนะครับ อาจารย์เปาโลก็บอกว่าผมก็ยังขาดความมั่นใจเหมือนกัน และผมยังต้องการเสริมกำลังความมั่นใจ อาจารย์เปาโลพูดเสมอหลายครั้งหลายหนที่บอกว่าให้พี่น้อง Christian เนี่ยอธิษฐานเผื่อท่านให้พี่น้อง Christian อธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังกับท่านเพราะอาจารย์เปาโลรู้ว่างานที่ท่านทำอยู่เนี่ยหนักและโหดมาก เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าหลายอย่างทำให้เราขาดความมั่นใจและสิ่งนั้นก็คืองานที่ยากลำบากและโหดที่กำลังรอเราอยู่ ไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนแม้แต่อัครทูตเปาโลก็ยังบอกว่าต้องการกำลังและการหนุนใจ พี่น้องครับเราจะเสริมชีวิตให้เรามีความมั่นใจเราจะเสริมกำลังเราเราได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ต้องคิด อย่าบอกว่าเราเก่งเราแน่นะครับ เหมือนกับที่วันศุกร์เนี่ยที่ผมไปประชุมแล้วผมเห็น ท่านหนึ่งเนี่ยที่โอ้โหสุดยอดเลยนะถ้าผมบอกชื่อแล้วทุกคนจะต้องรู้เลยเพราะว่าสุดยอดในระดับ วงการแพทย์ของไทยเลยนะนั่งร้องไห้ผมโอ้โหทำไมท่านนั่งร้องไห้ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่าที่ท่านเก่งเนี่ยใช้ไม่ได้เลย โอ้โหเห็นแล้วผมก็ เห็นถึงฤทธิ์เดชของพระเจ้าจริงๆที่พระเจ้าทำเหนือคน วันนี้ เราเห็นว่าพระเจ้าทำงานยิ่งใหญ่ได้ แต่ชีวิตของเราต้องมีความเชื่อต้องฟื้นฟูความเชื่อหนึ่ง ให้พระคัมภีร์ให้พระคัมภีร์เป็นที่หนึ่งในชีวิตสอง คุณควรจะมีต้นแบบของคนแห่งความเชื่อนะฮะ ฮีโร่ของคุณน่ะ ฮีโร่แห่งความเชื่อของคุณน่ะควรจะต้องมี เพราะบางครั้งเราขาดกำลังเราขาดความเชื่อเราคิดถึงคนต้นแบบ และอันที่สามนะครับให้เราจัดเวลาเสมอ ในการที่จะฟื้นฟูวิญญาณจิตของเรา การนมัสการพระเจ้าอย่าขาดกลุ่มกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์กลุ่มย่อยอย่าขาด การมีร่วมกลุ่มสามัคคีธรรมอธิษฐานอย่าขาดเพราะว่าการคลุกคลีกับเวลาแห่งการฟื้นฟูใจเนี่ยจำเป็นที่ต้องมี วันนี้มันมีโซเชียลมีเดียเนี่ยที่ดึงเวลาเรามากเลย ในโทรศัพท์ในคอมพิวเตอร์ในอะไรเนี่ยมันดึงเวลาเรามาก แต่รู้ไหมครับว่าอย่าไปคิดว่าเราอยากจะรู้เรื่องโลกผ่านสิ่งเหล่านี้เพราะผมคิดว่า โลก จะดึงเราออก ถ้าเราไม่รู้จักการจัดเวลาให้พระเจ้านะครับ คุณใช้เวลาดูโทรศัพท์ดูไอ้ข่าวสารเนี่ย พับเดียวนะครับเขาดึงเวลาคุณและไม่ใช่ดึงเวลาคุณดึงความจดจ่อในฝ่ายวิญญาณออกไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องจัดเวลาให้ดี ความเชื่อของเรามีมากแล้วเราจะสามารถเดินผ่านอุปสรรคได้ให้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะครับประเด็นที่สามนะครับที่จะพูดถึงก็คือ สาระของความเชื่อนะครับคือชีวิตที่ต้องเชื่อฟัง สาระของความเชื่อคือชีวิตที่ต้องเชื่อและปฏิบัติตาม กลับมาที่มัทธิว บทที่สิบห้า เป็นยังไงครับหลังจากที่พระเยซูบอกเขาบอกว่า ไม่ควรที่จะโยนอาหารของลูกให้แก่สุนัขแต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจริงเจ้าค่ะแต่สุนัขย่อมกินเดนที่ตกจากโต๊ะนายของมัน ผู้หญิงคนนี้ยอมรับ เมื่อพระเยซูทรงเห็นเขามีความเชื่อเขาเดินข้ามอุปสรรคและปัญหาเขาเดินข้ามการต่อต้าน พระเยซูบอกผู้หญิงคนนี้เขาเชื่อจริง ผมบอกแล้วนะครับว่าทุกๆครั้งที่พระเยซูพูดกับเราท้าทายเราทดสอบเราเนี่ยเพื่อต้องการยกระดับไม่ต้องการที่จะทำให้เราแย่ลง ไม่เหมือนกับกิจการของมาร ให้สังเกตดีๆกิจการของมารร้าย ที่ท้าทายเราทดสอบเราเพื่อต้องการให้เราห่างเหินจากพระเจ้า แต่ทุกๆครั้งที่พระเยซูทรงบอกในพระคัมภีร์สอนเราท้าทายเราเพื่อต้องการยกระดับความเชื่อของเราเท่านั้นและผู้หญิงคนนี้ได้ผ่านข้อสอบนี้ ผู้หญิงคนนี้ผ่านข้อสอบที่ยาก ด้วยความเชื่อและพระเยซูบอกว่า ในข้อที่ยี่สิบแปดนะครับหญิงเอ๋ยความเชื่อของเจ้าก็มาก ให้เป็นไปตามความปรารถนาของเจ้าเถิด นะฮะในพระคัมภีร์มัทธิวไม่ได้พูดถึง รายละเอียดแต่ในหนังสือมาระโกนะครับ ได้พูดถึงรายละเอียดบอกว่าเมื่อผู้หญิงคนนี้ได้ยินว่าพระเยซูบอกว่าหญิงเอ๋ยความเชื่อก็มากแล้วก็ลูกสาวของเจ้าจะหายผู้หญิงคนนั้นก็เดินกลับบ้านเลย ไม่ได้มาขอความมั่นใจกับพระเยซูไม่ได้มาเถียงพระเยซูไม่ได้อะไรบอกว่าโอ้โหดิฉันมาตั้งนานพระเยซูไม่ไปกับดิฉันเหลือหรืออะไร แค่บอกว่ากลับบ้านเลย ผู้หญิงคนนี้ก็กลับเลย สิ่งที่ปฏิบัติตาม ความเชื่อก็คือเดินกลับบ้านนั่นแหละครับชีวิตที่เชื่อฟัง ความเชื่อต้องมีผลแห่งการเชื่อฟังตามมาเสมอนะครับเราเชื่อเราต้องประพฤติตาม เราขอบคุณพระเจ้านะครับว่า ผู้หญิงคนนี้ฟังพระเจ้าชัดผู้หญิงคนนี้เชื่อพระเจ้ามั่นคงผู้หญิงคนนี้เดินข้ามอุปสรรคปัญหาและก็เดินกลับบ้าน วันนี้การเชื่อฟังของเราแสดงออกหรือเปล่า เมื่อเราเป็น Christian เราได้เชื่อฟังและแสดงออกมา เรารักการเฝ้าเดี่ยวไหมครับสำหรับชีวิต Christian เรายอมทิ้งสิ่งที่เราชื่นชมยินดีที่เราชอบในอดีตไหมครับ อะไรที่เราเคยผูกพันอะไรที่เราชอบแต่ว่าทำให้ชีวิตของเราห่างเหินจากพระเจ้าเรายอมทิ้งไหม ถ้าเราเชื่อฟัง เรามีวิญญาณแห่งการอยากจะเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ไหม แม้ว่าท่านจะเป็นพยานไม่เก่งแต่ว่ามีวิญญาณไหมครับที่อยากจะแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ พี่น้องของโบสถ์ผมมีพี่น้องคนหนึ่งนะครับเขาทำอาชีพที่เอ่ออาจจะเป็นอาชีพที่ น้อยๆนะฮะคือเขาเป็นคนนวด <laughs> นวดเอ่อ นวดแผนโบราณนะนวดจับเส้นนะนะฮะ เขาบอกว่าเขาเป็นอะไรไม่เป็นนะฮะ <laughs> เขาอาชีพของเขาคือนวด แต่เวลาวันอาทิตย์มานะครับก็จะนั่งอยู่หลังห้องเลย แล้วผมจะเห็นเขาตลอดถ้าผมมาปั๊บผมก็จะเห็นเขานั่งอยู่หลังห้องเขาทำไมฮะบอกว่าเขาจะอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าเสมอ แล้วเขาก็มีวิญญาณที่จะเอาใบปลิวนะครับเก็บไว้แล้วใครมานวดก็จะแจกใบปลิว พูดไม่เป็นไปที่โบสถ์ <laughs> โทรศัพท์ไปตามใบปลิว แต่หมายถึงว่ามีวิญญาณแห่งการเป็นพยานนะนะฮะ คนที่มีความเชื่อก็พร้อมที่จะมีชีวิตแห่งการเชื่อฟัง และคนที่มีชีวิตแห่งการเชื่อฟังก็จะมีวิญญาณหนึ่งคือวิญญาณที่อยากจะเป็นพยานห่วงใยคนที่ยังไม่ได้รับความรอด ท่านรักการอธิษฐานไหม ท่านรักการปฏิบัติรับใช้ร่วมกันในโบสถ์ไหม นี่เป็นลักษณะของคนที่ มีความเชื่อฟัง ตามจริงยังมีลักษณะมากมายนะครับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนและบอกเรา ผมมีอนุชนคนหนึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นอนุชนที่เราชื่นชมยินดีนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้ว เอ่อเขามาเรียนภาษาอังกฤษกับที่โบสถ์ตั้งแต่ตอนที่อยู่ประถม หลังจากที่อยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็มาเรียน และหลังจากนั้นก็หายไปเลย ก็เป็นเด็กที่ได้วางเมล็ดพืชแห่งข่าวประเสริฐไป แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เชื่อพระเยซูคริสต์ หลังจากนั้นก็ไปเรียนหนังสือที่นิวซีแลนด์นะครับ ผมก็คิดว่าเขาไปเรียนวิชาเกี่ยวกับพวกไอ้พันธุกรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คณะอะไรสักอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะที่นิวซีแลนด์ก็จะมีชื่อเสียง หลังจากนั้นเขาก็ไปคริสตจักรจากเพื่อนๆนักศึกษาแล้วไปเชื่อพระเยซูคริสต์ที่นั่น ความเชื่อของเขาเต็มที่ เต็มขนาดร้อนรนอยากจะรับใช้ โอ้โหเต็มที่จริงๆ แต่ในวิชาการเรียนเนี่ยมันมีวิชาหนึ่งคือทฤษฎีวิวัฒนาการ พี่น้องก็คงจะเคยได้เคยเรียนนะครับของชาญดาวินนะครับ วิวัฒนาการว่ามนุษย์เนี่ยก็พัฒนามาจากเซลล์เล็กๆนะฮะมาเป็นสัตว์เล็กๆ แล้วก็มาเป็นลิง จากลิงก็มาเป็นคน เขาก็ว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็ต้องเรียนวิชานี้ด้วย เอาละสิ <laughs> ปัญหาของคนที่เรียนวิชานี้ก็คือ คุณจะต้องตอบตามทฤษฎีของชาญดาวิน อาจารย์ก็เอาข้อสอบให้เขา หลังจากที่เขาอ่านแล้วเขาต้องตอบ เขาก็บอกว่าพระเจ้า เราเชื่อ เราชัดเจน พระเจ้าสร้างมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์มาจากลิง เขาก็เลยตอบว่า ผมไม่เชื่อทฤษฎีนี้ ผมเชื่อมั่นในพระวจนะพระเจ้า พระเจ้าสร้างมนุษย์ แล้วส่งคำตอบไป อาจารย์อ่าน มานี่สิ อยากจะเรียนวิชานี้ไหมเนี่ย อยากจะเรียนครับ เอาคำตอบไปตอบไหม ตอบแบบที่เรียนน่ะ ตอบไปแบบที่เรียน โอ้ย เขาก็คิด เอาละ นี่คือการท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากเลย แล้วคุณคิดว่าหนุ่มคนนี้เขาจะตอบยังไง เขายังเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และพระเจ้าเป็นพระเจ้าอัศจรรย์ แล้วเขาปฏิเสธพระเจ้าไม่ได้ แม้แต่จะขอคะแนนผ่านวิชานี้ เขาก็ตอบเหมือนเดิม ผมเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ ไม่เชื่อทฤษฎีนี้ อาจารย์โมโหมากเลย อย่างนั้นเธออย่าเรียนเลยนะ อย่าเรียนเลย ไม่ให้ผ่าน เด็กคนนั้นก็เสียใจมากเลยนะ เขาชื่อฟิลนะฮะ ฟิลเขาบอกว่า ผมก็เสียใจมากเลย แต่ผมปฏิเสธพระเจ้าไม่ได้ แม้แต่เรื่องแบบนี้ เขาเลยขอย้ายคณะ จากเรียนคณะอะไรเนี่ย วิทยาศาสตร์สาขานี้นะฮะ ไปเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ผมถามว่าฟิลเป็นยังไง ผมเจ็บปวดมากเลยครับ เพราะผมรู้ว่าคอมพิวเตอร์ในนิวซีแลนด์เนี่ย คนเรียนเยอะแยะไปหมด และในเมืองไทยก็มีเยอะแยะ ผมทำไมต้องอุตส่าห์มาถึงนิวซีแลนด์มาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลย แต่ผมก็ว่า ผมกลับบ้านโดยไม่มีปริญญาไม่ได้ ผมเลยจำใจเรียน เจ็บปวดไหมเจ็บปวดมากเลย พระเจ้าทำไมมาวางผมในจุดนี้เนี่ยทำไมเอาอุปสรรคที่ใหญ่ขนาดนี้ให้ผม แต่หลังจากนั้นผมก็พยายามเรียนให้จบ แล้วผมก็พยายามหางานที่เกี่ยวกับวิชาที่ผมเรียนให้ได้ คุณรู้ไหมครับ เมื่อเขาเรียนจบ เขาก็ไปสมัครงานที่ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะได้เพียงร้านแมคโดนัลล์ไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง จนในที่สุดเขาคิดว่าผมคงจะไม่เอาดีกว่า มาอยู่ในประเทศนี้มาทำงานแบบนี้ผมไม่เอา ก็ต้องคิดว่าจะกลับเมืองไทย ฟิลเองเนี่ยเขาก็เสียใจที่รู้ว่าถ้ากลับเมืองไทยพ่อก็คงจะถามว่าทำไมเปลี่ยนวิชานี้ เพราะเมืองไทยใครๆก็เรียนคอมพิวเตอร์เยอะไปหมด นิวซีแลนด์ก็เยอะไปหมด วันหนึ่งนะครับสุดท้ายก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาบอกว่าพระเจ้าผมไม่รู้ทำยังไงแล้วก็เลย search หางานในคอมพิวเตอร์ปรากฏว่ารับสมัครนะฮะคนที่มีความเชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์อะไรๆนะคุณสมบัติตรงกับเขาหมดเลย ก็คิดถอนหายใจโอ้พระองค์เจ้าข้า ตรงกับผมจริงๆเลย แต่ผมกำลังคิดว่าคนนิวซีแลนด์เนี่ยมากกว่าผมเยอะแยะ แล้วผมเป็นคนไทย แล้วแล้วแล้วพระองค์จะมีอะไรให้ผม จนบรรทัดสุดท้ายนะครับพี่น้อง search ออกมาก็บอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องการคนที่พูดภาษาไทยและอ่านภาษาไทยได้ บอกเขาก็กระโดดเลย โอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ย บรรทัดสุดท้ายบรรทัดเดียวนะเขาบอกว่าพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ โอ้ผมก็ขนลุกกับเขาเลย เสร็จแล้วเขาก็เลยไปสมัครทันทีปรากฏว่าในนิวซีแลนด์ไม่มีใครทำแบบนี้ มีอยู่คนเดียวจริงๆ รับทันทีเลย แล้วรู้ไหมครับ บริษัทคอมพิวเตอร์บริษัทนี้ มาวางเครือข่ายคอมพิวเตอร์ให้โรงพยาบาลกรุงเทพ กรุงเทพที่ที่เมืองไทยเนี่ย เป็นบริษัทที่ได้ สัมปทานการวางคอมพิวเตอร์ในโรงพยาบาลกรุงเทพ โอ้โหขอบคุณพระเจ้า สิ่งที่เขาอุทิศและลงทุนเพื่อพระเจ้าพระเจ้าตอบ พระเจ้าตอบ วันนี้ฟิลยังอยู่นิวซีแลนด์ และเวลาเดี๋ยวนี้เขาอยู่นิวซีแลนด์เขาเป็นเอ่อเขาได้แต่งงานกับเอ่อเพื่อนของเขาเป็นชาวจีนที่เป็น Christian ที่นิวซีแลนด์ วันที่ทำพิธีแต่งงานผมก็มีโอกาสร่วมช่วยงานเขาด้วย แล้วเวลาที่เขากลับมาเมืองไทย ตอนนี้มาเมืองไทยมาฟรีนะครับ <laughs> มาฟรีเพราะอะไร มาทำงาน มาเยี่ยมญาติ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องเสียเงินมาเมืองไทย เพราะว่าผมมาทำงาน มาเยี่ยมญาติ ผมมาฟรี แล้วเขาก็จะมานมัสการพระเจ้าตลอด ผมก็ชื่นชมยินดีบอกฟิลรักษาสิ่งที่ฟิลมีไว้นะ ความเชื่อที่เราเริ่มต้นเนี่ย พระเจ้าอวยพร เชื่อ เชื่อฟัง เอเมนไหมครับ และสุดท้ายนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่เราได้จากพระคัมภีร์ตอนนี้ หัวใจของพระเยซูคือ การนำชีวิตสู่ความสมบูรณ์ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ในหนังสือมัทธิวเรื่องของหญิงหญิงชาวคานาอันแล้ว เราเห็นความบริบูรณ์ที่พระเยซูทรงทำ หญิงชาวคานาอันหรือหญิงต่างชาตินี้กลับไปลูกสาวของเขาก็ได้รับการรักษาหญิงคนนี้ก็ได้รับการเพิ่มพูนความเชื่อ และมากยิ่งกว่านั้นประสบการณ์ที่พระเยซูทรงสำแดงก็กำลังบอกสาวกหลายๆเรื่องด้วย ขบวนการที่พระเยซูทรงสำแดงทั้งหมดเนี่ยเพื่อต้องการยกชีวิตของเราสู่ความสมบูรณ์ พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพระเจ้าอยากจะสร้างเราทุกคนให้เติบโตและสู่ความสมบูรณ์แน่นอน พระเจ้าถ้าผมจะถามว่าพระเจ้าอยากจะสร้างคุณด้วยไม้ อยากจะสร้างคุณด้วยเหล็กหรืออยากจะสร้างคุณด้วยทองคำ พระเจ้าอยากจะสร้างคุณด้วยอะไรครับ คิดนานเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมก็อยากจะเป็นไม้ มันดูคลาสสิก
ไม้ก็ดูดี <laughs> ใช้ประโยชน์ได้เยอะ
พระเจ้าอยากจะสร้างคุณอย่างดีที่สุดด้วยทองคำ มีค่า คงทน และเป็นพรให้แก่คน แต่แน่นอนที่สุดนะครับชีวิตของเราต้องเรียนรู้ว่าความบริบูรณ์ที่พระเจ้าเตรียมไว้กับเราเนี่ยมี แต่ขบวนการของการสร้างที่พระเจ้าให้กับเรามันไม่ใช่ เป็นถนนทองคำ ขบวนการของการสร้างชีวิตของเราพระเจ้าให้เราทั้งหัวเราะ และร้องไห้เพื่อเราจะได้รู้จักพระเจ้าเป็นทีละขั้นทีละตอน นั้นพี่น้องครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจะพบปัญหาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพบกับอุปสรรค ผมเจอพี่น้องหลายคนเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นปัญหามะเร็งเป็นปัญหาโรคไตเป็นปัญหาเรื่องเอ่อเส้นเลือดตีบตัน เราก็บอกทำไมพระเจ้าทรงให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น พี่น้องหลายหลายคนนะครับล้มละลาย โอ้โหมีอาเฮียคนหนึ่งเอ่อก่อนมาเชื่อพระเยซูคริสต์เขาทำธุรกิจอยู่ที่เวิร์งหลังจากที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเราก็นำเขารู้จักกับพระเจ้านะครับให้เขามีความเชื่อเป็นนักธุรกิจนะหลังจากเชื่อพระเยซูคริสต์รับศีลบัพติศมาได้ห้าเดือน รับศีลบัพติศมาห้าเดือนถูกศาลฟ้องล้มละลายโอ้ มันหนักใจเลยเขาก็มาหาผม ผมบอกอาเฮีย วันนี้เป็นยังไง หมดแล้วล้มละลาย และไอเฮียล้มละลายเนี่ยเพราะเชื่อพระเยซูคริสต์หรือเปล่า คิดใหม่นะไอเฮียทำอะไรผิดก่อนเชื่อพระเยซูคริสต์ใช่ไหมไอเฮียทำอะไรที่เป็นธุรกรรมที่มีปัญหาใช่ไหม แต่เฮียล้มละลายเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะว่าปัญหาในอดีตแต่วันนี้เรามีพระเจ้าพระเจ้าให้พลังชีวิตอย่าท้อแท้ล้มก็ล้มไปยึดก็ยึดไปอย่าท้อแท้พระเจ้าอยากให้พลังชีวิต โอ้ผมก็ว่าขอบคุณพระเจ้านะครับที่เขามาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วล้มละลายถ้าเขาไม่มาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วล้มละลายเขาอาจจะไปกระโดดน้ำตายก็ได้ บ้านก็ถูกยึด ขับ บี เอ็ม ก็หมดเดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านเช่า แล้วขอบคุณพระเจ้าเขามีพลังเขามีกำลังใจอ่ะเขายังยืนหยัดอยู่ได้ผมบอกนี่แหละครับสิ่งที่พระเจ้าบอกคุณพระเจ้าไม่ได้สร้างคุณด้วยสิ่งที่งดงามแต่พระเจ้าสร้างคุณด้วย หลายหลายอย่างที่ท้าทายคุณ วันนี้เขาก็ยังมานมัสการพระเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ละจากขับ บี เอ็ม มาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังทำงานตอกแตกตอกแตกไปโอ้โห เฮียนี่เข้าใจชีวิตนะพระเจ้าช่วยคุณ พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพปัญหาธุรกิจปัญหาในครอบครัวผมอยากจะบอกเลย เมื่อพระเจ้าทรงบอกว่าพระเจ้าจะทำให้ชีวิตเราสู่ความสมบูรณ์ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราถาวร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าต้องการใส่ไว้ในชีวิตของเราอย่างถาวรแล้วครับ เมื่อเรามาพบพระเจ้าเราจะเดินกับพระองค์และพระเจ้าจะพาเรายกระดับเราและเราผ่านสิ่งเหล่านี้ได้และมากยิ่งกว่านั้นเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ในชีวิตเราด้วย เอเมนไหมครับ
เอเมน
เราจะสร้างชีวิตของเราเติบโตนะฮะ ต้องใช้กระบวนการสร้าง และพระเจ้าบอกว่าสร้างอย่างช้าๆและมั่นคงไม่ได้สร้างแบบรวดเร็วปั๊บปั๊บแล้วก็ โตไม่ใช่นะครับ ขอให้เราเข้าใจพระเจ้าไม่ได้สร้างเราแบบเร็วและโตเพราะว่าการที่เราพระเจ้าจะสร้างเราแบบเร็วและโตเรารู้เลยนะเราจะเปราะบางมาก ชีวิตของเราจะไม่สามารถทนกับความยาก วันนี้มีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคม Christian และผมก็ถูกท้าทายมากสำหรับกลุ่มเหล่านี้และผมก็บอกพี่น้องเสมอว่าพี่น้องครับ เวลาที่พระเจ้าเนี่ยสร้างเราเนี่ยมันมี ต้องอดทน นะครับแล้วก็ท่านจะได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านี้ หัวใจของพระเยซูคือนำชีวิตเราสู่ความสมบูรณ์ให้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ท้าทายเรา และผมอยากจะถามคำถามอีกข้อหนึ่งนะครับเมื่อเราเรียนเรื่องของหญิงชาวต่างชาติแล้วเราได้รู้ว่า มีหลายๆอย่างที่เป็นเคล็ดลับของหญิงชาวต่างชาติ วันนี้พระเจ้าให้ท่านรู้จักกับพระองค์ให้ท่านรู้จักชีวิตที่สมบูรณ์แล้ว พระเจ้าต้องการชีวิต อยู่เพื่อพระองค์ หรือพระเจ้าต้องการชีวิตที่เป็นเหมือนพระองค์ ฟังครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อท่านเข้าใจถึงชีวิตที่รู้จักกับพระเจ้าแล้ว รู้เรื่องรู้จักรู้ใจ พระเจ้าต้องการชีวิตของท่านอยู่เพื่อพระองค์หรือต้องการชีวิตของท่านเป็นเหมือนพระองค์
อืมเหมือนพระองค์
เป็นเหมือนพระองค์นะฮะโอเค พระเจ้าบอกว่าให้เราเรียนรู้และมีชีวิตเหมือนพระองค์เหมือนพระเยซู ก่อนที่เราจะรับใช้พระเจ้าเราต้องมีชีวิตแบบนี้ คุณภาพฝ่ายวิญญาณต้องเกิดขึ้นก่อนการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และเรารู้ว่าเมื่อเรายกพระเยซูขึ้นสูงเมื่อไหร่ พระคัมภีร์บอกว่าเราจะนำคนทั้งหลายมาหาเราจำได้ไหมครับ เมื่อเรายกพระเยซูสูงจากชีวิตของเรา เมื่อเรายกย่องพระเยซู เมื่อเราชีวิตเป็นเหมือนพระองค์ พระองค์จะนำคนมากมายมาหาพระองค์ และนั่นเป็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเรา ขอพระเจ้าเมตตา เราจะเห็นว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในกลุ่ม พระพรใช่ไหมครับ กลุ่มพระพร